สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติจะพาพี่น้องมาดู ต้นสักทองนะครับ เป็นต้นสักทองของน้องชายผมเองนะครับ ตอนนี้ปลูกได้ ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ โตได้แค่นี้แล้วนะครับ นี่ครับสภาพดินแบบนี้แหละ เหมาะสมกับการปลูกต้นสักทองมากนะครับ ต้องเป็นดินโคก นะครับ ดินโคกจะต้องไม่มีน้ำขังนะครับ เหมาะมากเลยครับ ตรงนี้จะเป็นคันสะนะครับ ที่เป็นโคกหนองนา นะครับ ปลูกไว้แค่3 เดือนเองพี่น้องสูงได้ขนาดนี้แล้วนะครับ นี่ฮะ ฝั่งนี้จะเป็นสัก3 เดือนเองพี่น้อง นี่ฮะ ต้นสักทองใครปลูกแล้วจะต้องหลงไหลในความ ยิ่งใหญ่อลังการของเขานะครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาดูนะฮะ สำหรับ เพื่อนๆที่ คิดที่จะปลูกต้นสักนะครับ ต้องหาที่สูงๆโคกๆแบบนี้นะฮะ สวยงามมากครับพี่น้องครับ ดูยอดเขาสินะฮะก็แตกยอดแตกใบนะครับ สวยงามมากสวยงามมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คิด เริ่มต้นปลูกต้นสัก นี่ครับพี่น้องครับ ต้องเป็น ที่โคกๆสูงๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคันสะนะครับ ผมให้พี่น้องได้ดู เป็นโคกหนองนานะฮะ ของ น้องชายผมเองนะครับ3 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ3 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าต้นเขาใหญ่มากเนี่ยดูสิครับ นี่ฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้นสักเขาชอบดินโคกๆแบบนี้นะครับ นี่ยิ่งถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเรามีปุ๋ยใส่ไปด้วยนี่เขาจะโตกว่านี้อีก แต่นี่ไม่มีฮะเป็นดินคันสะแล้วก็ขุดแล้วก็ปลูกเลยเฉยๆ นะครับ ธาตุอาหารก็ไม่แน่ใจว่าสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ดูจากต้นไม้แล้วเขาถูกโฉลกเหมาะสมกับ การปลูกนะครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับนี่ฮะดูดิ สูงเท่าหน้าอกผมแล้วเนี่ยแค่3 เดือนเองนะฮะพี่น้องครับ เขาสูงชะลูดเนี่ยดูดิเขาทอดยอดมาครั้งหนึ่งเนี่ย แค่2 ครั้งก็ถึงอกผมแล้วเนี่ยดูสินี่ฮะยอดสวยงามมากครับพี่น้องครับ นี่ฮะ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆสายเขียวได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าใครจะปลูกต้นสักต้องปลูกในที่โคกๆสูงๆแบบนี้นะครับอย่าให้น้ำท่วมขังเด็ดขาด เพราะน้ำท่วมขังเมื่อไหร่ ตายทันทีครับพี่น้องครับโอเคนะฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มารับชมให้กำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวยมากสวยมาก นี่ฮะดูใบก็สวยมาก ตรงนี้ก็น่าจะเพิ่งจะมาซ่อมแซมนะฮะต้นเล็ก นี่ต้นเล็กก็เพิ่งจะซ่อมแซม เพราะว่าบางต้นก็ตาย นี่ฮะ นี่ฮะให้ดูภาพกว้างๆ สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆสวยงามมากนะฮะ โอเคไปแล้วครับพี่น้องครับบ๊ายบาย